พี่กุ้งครับ
ค่ะ
นี่มาทำอะไรกันครับ
วันนี้นะคะจะพาลูกค้านะคะ ทุกท่านไปชมรถเข้าใหม่ที่กำลังทำความสะอาดนะคะ เราจะพาไปชมว่าเราทำความสะอาดกันยังไงค่ะน้องแบงค์พร้อมแล้วมาชมกันค่ะ
โอเคครับ
ตามมาเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เบาะของเขานะคะก็จะถอดมาแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนตัวนี้นะคะ ของเราก็จะทำเป็นเบาะใหม่ให้นะคะ เพราะว่ามันมีรอยขาดนะคะ มาเลยค่ะนะคะ
เบาะนี่คือว่าใหม่หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่เราจะทำใหม่ค่ะน้องแบงค์
อ๋อ
เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ
เปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับ
ในส่วนของด้านหลังนะคะเนี่ย
ส่วนของด้านหลังนะครับ
ถอดรื้อออกหมดเลยนะคะ นี่
โอ้รับประกันแน่นอนครับว่าสะอาด
สะอาดเอี่ยมอรไทยแน่นอนนะคะ มาเลยนะคะ
โอ้นี่ฮะ
เนี่ยค่ะรื้อออกไปซักทั้งหมดเลยนะคะ พรม รื้อหมดเลยนะคะ
ครับผม
จ้ะมาดูในส่วนของห้องเครื่องค่ะเนี่ย
นี่ฮะกำลังทำความสะอาดเลยฮะ
กีฬาสู้ๆไหมคะ สู้ๆไหมคะ
มาเลยครับมาเลย
มาเลยมาเลย
มามามา
รับรองว่าสะอาดแน่นอนค่ะ อ่านะคะ
นี่ฮะกำลังขัดอยู่เลย
ใช่ อันนี้ฝ่ายซักล้างค่ะ <laughs> ฝ่ายซักล้างค่ะ
อันนี้จะเป็นชิ้นไหนครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นชิ้นไหนคะคุณไก่ แผงข้างประตูนะคะ ล้างทำความสะอาดแบบนี้เลยนะจ๊ะ
โอเคครับ
อ่า ลูกค้านะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าซื้อรถที่เรารถสะอาดแน่นอนนะคะ ไป เป็นยังไงกันบ้าง ฆ่าเชื้อโควิดเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสะอาดสะอ้านนะคะ ค่ะ ก็ หลังจากที่เราพาชมทำความสะอาดแล้ว เดี๋ยวจะให้ พามาชมพามาชมอีกรอบนึงตอนทำความสะอาดเสร็จนะคะสำหรับวันนี้น้องกุ้งก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ